คือให้กูอ่ะได้วางของลงเคาน์เตอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวกูอ่ะจะหลีกทางให้อีป้าข้างหลังอ่ะวางน้ำเย็นได้แต่พอตอนที่กูจ่ายตังค์อยู่ทำไมเป็นแบบ เย็น เย็นอะไร ในเซเว่นน่ะคือให้กูอ่ะได้วางของลงเคาน์เตอร์ก่อนให้ได้เขาแบบรวบคิดเงินทุกขวดก่อนแล้วให้ตัวเลขขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวกูอ่ะจะหลีกทางให้อีป้าข้างหลังอ่ะวางน้ำเย็นได้รู้ว่าเย็นค่ะเพราะตอนกูถือมาก็สามสี่ขวดในมือเหมือนกันแต่พอตอนที่กูจ่ายตังค์อยู่ทำไมเป็นแบบ เย็น เย็นอะไร เซเว่นเย็นอยู่แล้วเซเว่นมีแอร์เย็นทุกคนค่ะทุกคนถือมามึงโง่มึงไม่หยิบตะกร้าอย่างงี้ป้าตอนที่กูจ่ายตังค์พนักงานเพิ่งจะลากไปขวดนึงติดติดยังติดไม่เสร็จเลยเดี๋ยวกูหลีกให้เนี่ยให้หลีกจนเคยตัวกันแล้วไงเออคือให้มันคิวกูให้เสร็จก่อน เกือบจะเสร็จก็ได้เดี๋ยวหลบให้ทำไมเป็นโอ๊ยเย็นเว้ยเย็น ทำไมมึงไม่เดินเลือกให้ไวกว่ากูแล้วมาจ่ายก่อนเป็นไรฮะ
มีเรื่องมาเล่าจากคลิปเซเว่นที่ปักหมุดไว้นะคะ ก็สนุก ดอท คอม ใน Facebook ก็จะเป็นชื่อสนุกนิวใช่ไหม เขามาขอคลิปไปลง นี่ก็ให้ไปลงก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่าเขาจะตัดหลายคลิป ก็คือคลิปแท็กซี่ คลิป มนุษย์ป้า ใต้ตึกอะไรเงี้ย เออ ฉันก็เอาไปลง มันก็ต้องมีคนส่งให้ดูถูกไหมพักพวกก็ส่งมาให้ดูก็เออ ก็เข้าไปอ่าน เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ คุณสามีก็บอกว่าไม่ต้องตอบเมนต์อะไรนะ ก็คือสามีบอกช้าไป เพราะว่าไปเห็นคอมเมนต์นึงบอกว่า ไอเด็กเหิม เพิ่งขึ้น แค่นี้ก็เอามาทำเป็นประเด็น ก็สร้างคอนเทนต์แหละ กูก็เลยตอบไปว่า โทษนะ <coughs> ขึ้นยาวทั้งทั้งจะต้องใช้แบตเตอรี่แล้วจ้ะอย่างเงี้ยแต่คือพอผัวพวกกูก็ลบใช่ป่ะ แล้วกูก็เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆก็มีแบบมีคนด่ากูแหละ แต่กูก็แบบก็มันก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ ก็มันแบบ ลงคลิปในสาธารณะถูกไหมเออ ก็กูอ่านแล้วนะ ก็จะเป็นไอ้ลุงไอ้ป้า หน้ายาวจัง กูตกใจตา อ่ะ อันนี้พวกพวกเหยียดแบบสมัยเก่าแล้วก็อะไรอีกนะ รู้จักใจเย็นๆบ้าง มีจะมีผัวได้ไหม นี่ก็แบบหันไปมองหน้าผัวแล้วทำอย่างเงี้ย แล้วมึงใครอ่ะ มึงก็ผัวกูไงนะขำกันอยู่สองคนผัวเมียอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรอีกนะ ปล่อยวาง ไปหาหมอบ้างนะ อะไรอีกนะ เออ ก็แบบหาว่ากูแบบทำคอนเทนต์ทั้งที่กูไม่ได้ทำคอนเทนต์ ถ้าเอามาทำเป็นคอนเทนต์อ่ะ กูก็คงได้รายได้จากตรงนี้ กูก็ คงจะมีเงินใช้มากกว่าเดิม แต่นี่คือกูเจออะไรกูก็มาเล่าใช่ไหม กูก็เล่า เออ กูก็ไม่ได้อะไร แล้วก็อะไรนะ เก่งแต่ในโซเชียล กูก็แบบ เอ้า บางอย่างอ่ะ พอเก็บไว้ในใจอ่ะ แล้วเราก็แบบ ก็เรามี account TikTok เรามีอะไรที่เราจะทำได้ ฉันก็บ่นใช่ไหม ฉันก็บ่นบ่นบ่นของฉันไปอ่ะ แล้วก็ เก่งแต่ในโซเชียล นี่ก็เลยแบบ ก็บางอย่างเก็บไว้ในใจแล้ว แล้วให้ทำไงต่ออะไรเงี้ย แล้วถ้าสมมติว่าหันไปด่าป้าเลยก็ ป้าก็มาเอาคลิปวงจรจากเซเว่นแล้วก็ไปให้ลูกหลานดูก็โดนลูกหลานด่าบางอย่างก็เก็บไว้ในใจแล้วแล้วก็เลยต้องมาบ่นไงจะให้หันไปด่าทุกคนบนโลกก็ประสาทเสียตายพอดีบางอย่างก็ปล่อยวางแล้วไงเออเหมือนมึงเคยเดินตลาดไหม แล้วมีคนคนเดินมาชนตีนมึงข้างหลังแล้วพอมึงหันไปมองด้วยสัญชาตญาณของมึงว่าใครชนกูนะ คือกูเป็นคนที่ พูดคำขอโทษกับขอบคุณได้ง่ายไงกูแบบคนชนกูก็แบบอ้าวทำไมไม่ขอโทษกูล่ะอะไรอย่างเงี้ยมีคนเป็นมันต้องมีคนเป็นแบบกูนี่แหละก็เลยมองว่าเออคนเรามันไม่เหมือนกันแต่เท่าที่อ่านก็จะมีแต่ไอ้ลุงไอ้ป้านะตลกนะแล้วถ้าถ้าว่างเข้าไปอ่านนะแต่ว่าไม่ไม่ต้องไปช่วยทัวร์ไม่ต้องอะไรนะไม่ได้ต้องการแค่นี้ก็ happy แล้วแบบว่า เพราะว่าเราเรื่องที่ตัวเองเจอไงแล้วมันมีคนแค่คนเจอเหมือนกันก็ก็ไม่ได้ happy เพราะว่าไม่รู้ว่าคอมเมนต์ดีกับไม่ดีเอาไปทำอะไรได้ <laughs> เดี๋ยวไว้มีอะไรจะมาเมานะ